แบบความสุขใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ตัวเดี๋ยวผมจะต้องทำด้วยคือ
อืม
ต้องทำคลิปปักตะกร้า
ได้เลยค่ะ
เยอะมาก
อืม
ผมกับคุณแม่นะแม่เดี๋ยวเรามาทำคลิปปักตะกร้ากันแบบเยอะมากแต่เราจะลงอีกช่องนึงเพื่อที่ไม่ให้รบกวนเพื่อนๆ
อืม เออ
ก็ช่องหลักก็จะลงคลิป
อืม
สบายๆแต่ช่องทำงานเราก็จะลงปักตะกร้าเยอะๆเยอะๆอืมใครแบบไม่ชอบดูก็แบบข้ามได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็น เป็นช่องคลิปปักตะกร้าอย่างเดียวนะ อืม ใช่ใช่แล้วก็แบบว่าคุณช่องนี้
อืม
แต่เป็นช่องปักตะกร้าขายของก็จะแบบเป็นช่องปักตะกร้าขายของกันเลยจริงๆอืม
คนคอมเมนต์ เยอะกวนๆไม่ให้เกียรติคุณแม่แต่ก็ไม่เป็นไรแม่ก็บอกขอให้มีความสุข
ใช่ ไม่มีอะไรลูก
ใช่
เอ่อแล้วแต่ว่าเขาจะคิดเขียนยังไงเลยก็แล้วแต่เขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกยิ้มแย้มขอให้
อืม
มีความสุขทุกคนนั่นแหละ
น่ามีความสุขก็ดีที่สุดแล้ว
ครับ
ชีวิตเราเกิดมานะ ถ้าแบบมีความสุขได้เราเราต้องมีความสุขเนาะใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ ชาลียิ้มเยอะๆนะ
ขอบคุณครับ
อืม พอแม่จะเจอใคร ฝนตกเลยลูกฝนตกลูกนิดหน่อยเจอใครก็จะบอกว่าเออยิ้มยิ้มมีความสุขเถอะ ใช่ใช้ชีวิตดีๆมีความสุข คุณ สวัสดีค่ะแม่ก็สวัสดีทุกๆคนสวัสดีค่ะคุณลูกๆอืมใช่
น้ำสูงและสวยนะแม่หันให้เพื่อนๆดูน้ำ
อ่าดูน้ำดีกว่าเนี่ยอ่ะ
สวยมาก
น้ำสวยท้องฟ้าสวย
เป็นบ่อที่ดีบ่อที่ทำให้หลายคนโชคดี
อืม อืมโอ้
บ่อ เป็นบ่อน้ำที่ทำให้เรามีความสุขแต่ทำให้หลายคนเติบโตได้
เออใช
แล้วก็
่
โชคดีมีความสุข
ใช่เด็กๆน้องๆหลายคนก็เนี่ยมาเล่นน้ำว่ายน้ำดำน้ำ พายเรือ เล่นเจ็ตสกี บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ อากาศดีๆสบายๆคุณแม่คะ หมุนไปข้างชาลีได้เลยค่ะ <laughs> แม่น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชาลีไปตรวจเบาหวานมาเป็นไงบ้าง
ดีครับยัง ชีวิตยังให้รอดอยู่อีกรอบนึงก็ถือว่าเป็นอะไรที่
อ๋อ
ดีมากกลับมารอบนี้ก็คือจะ
อืม
จะดูแลตัวเองให้มากขึ้น
อืม
ก็ออกกำลังกายมากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
ขอให้ใครที่สุขภาพไม่ดีก็ขอให้หายได้
สวยสวย
มันมันแปลกมันหลายอย่างมันมันหายได้นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเจอสิ่งดีๆถึงรวมถึงตัวพวกเราด้วย
อืม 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 อืมน้องๆก็ชมบอกคุณแม่ขายของเก่งขึ้น
ใช่
อืม
แม่ขายของเก่งขึ้นก็ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่ก็ตั้งใจนะ
ตั้งใจตั้งใจ
แล้วก็ฟังด้วยผมต้องบอกว่าผมก็ดุคุณแม่เยอะด้วยนะตอนแบบก่อนขายไม่ใช่อยู่ดีจะปล่อยเข้าไปได้นะ
อืม
ยิ่งตอนหลังเนี่ย
อืม
ผมเห็นช่วงแรกเนี่ยคุณแม่ไลฟ์แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ไปอ่ะตอนหลังเนี่ยผมให้แม่ต้องมาทำกันมาก่อน
อืม
ต้องมาท่องก่อนเนาะ
โอ้ ใช่เราต้องท่องก่อนท่องแต่แต่
ใช่ ต้องรู้ข้อมูลให้ได้ที่สุดถึงจะแก่ก็รู้ข้อมูลให้ได้มากที่สุด
แต่จริง ใช่ใช่เพราะว่า
แล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆก็ต้องห้ามลืมในการไลฟ์ต้องสนุกพอประมาณเป็นคนแก่ก็ต้องไม่เล่นเยอะเกินไป
อืม อืม ใช่
อะไรพอประมาณพอประมามันได้ไม่เยอะหรอกได้อีกสักพักหนึ่งก็ต้องขอบคุณมา
<laughs> อืมขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่จะมีงานคู่เนาะอ๋อ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เนาะไม่รู้จริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ก็ ไลฟ์เป็นยังไงก็ติชมกันได้นะแล้วก็จริงๆไม่ต้องกลัวว่า เข้ามาดูไลฟ์แล้วแบบจะต้องซื้อของทุกไลฟ์ไม่เป็นไรค่ะ
มาดูเฉยๆมาดูเฉยๆให้กำลังใจกัน
เออใช่แล้วก็ อืม ถ้าแบบว่าอ้าวแชมพูหมดก็อุดหนุนแชมพู น้ำยาบ้วนปากหมดก็อุดหนุนน้ำยาบ้วนปาก เหมือนการมาไลฟ์เหมือนได้มาคุยกัน เนาะจริงๆด้วยใช่ค่ะมาคุยเล่นกันก็มีความสุขใช่ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ อืมขอบคุณเอ๊ะเมื่อกี้แม่ไลฟ์มาเกือบชั่วโมงแล้วยัง
ยังเพิ่งไลฟ์มาสิบนาที
ฮะจริงอ่ะ
เออ
อืมเพราะเดี๋ยวถ้ามืดมืดก็ต้อง
อ่ะเดี๋ยวถ้ายุงมาเราค่อยไป
อืมยุงมาแล้วค่อยไป
คุยเล่นสบายๆแม่ชอบบ้านไม้หรือว่าบ้านปูน
หายใจ ใคร
แม่
ชอบบ้านไม้ ชอบบ้านไม้แม่ชอบ บรรยากาศที่มันแบบธรรมชาติธรรมชาติเป็นแบบโบราณโบราณ เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ย จะไม่ค่อยมีบ้านปูน จะเห็นกับว่ามีบ้านเป็นบ้านไม้บ้านไม้แล้วก็มีใต้ถุน แล้วก็ชอบมากที่สุดเวลาไปต่างจังหวัดคุณพ่อคุณพ่อที่อยู่อเมริกาตอนนั้นเขาพาไป เด็กๆจะแบบทุกคนจะตื่นเต้นกันมากๆเลยว่าได้ได้ไปต่างจังหวัดไปเห็น บ้านที่มีใต้ถุนสูงๆแล้วก็มีเนี่ยบ่อน้ำแม่น้ำมันจะเป็นแม่น้ำนี่แม่น้ำเท่ากับว่าเป็นแม่น้ำเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยอ่ะเด็กๆจะเป็นเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นัดกัน หลานๆหลานๆจะพวกอย่างแม่เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นพวกหลานๆใช่ไหมตอนนั้นอายุประมาณไม่ถึงสิบขวบเนี้ย ก็นัดกันอ่ะลงไปว่ายน้ำพวกอาอาเนี่ย ก็จะเหนื่อยหน่อยละต้องมานั่งเฝ้าหลานๆนั่งเฝ้าเด็กๆที่จะลงน้ำ เด็กเวลาเล่นน้ำเนี่ยไม่ยอมขึ้นจากน้ำไม่ยอมขึ้นกันเลยเล่น ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า จนถึงสี่โมงห้าโมงเย็นน่ะถึงจะขึ้นสมัยก่อนน่ะเรียกว่า